อ่านั่งลงค่ะนั่งลง
ตัวเราคือสุนทรภู่เรามีชีวิตอยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง จวบจนกระทั่งถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ มาบัดนี้เราเปรียบเสมือนตัวแทนของท่านสุนทรภู่ ที่จะมาเล่าเรื่องราวแห่งโลกแฟนตาซี ที่เราเป็นผู้สร้างขึ้น ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกัน อันตัวเรานั้นคือสุนทรภู่ บรมครูผู้ปราดเปรื่องเรื่องคำฉัน แต่งเป็นนิจแต่งเป็นกิจเป็นชีวิต จนแผ่นดิน ลือเรื่อง ระบือเรา เอาละวันนี้เราจะเล่าเรื่องพระอภัยมณีและที่สุดของวันนี้กับโลกแห่งจินตนาการกับศิลปะการแสดงทุกท่าน จะเข้าไปถึงจิตใจของเราได้อย่างไรที่จิต ซึ่ง ทุกท่านรอคอยชมเพราะนี่คือ พระอภัยมณีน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 ีหนีผีเสื้อสมุทรมุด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 
อ่ามาแล้วพระอภัยมณีของเราขอเสียงปรบมือดังๆ เดิน เดินแบบเรือธงมาก
ณเมืองรัตนายท้าวสุทัศน์ ผู้ครองเมืองได้เรียกบุตรชายทั้งสอง
เสด็จพ่อ
อ้าวมาแล้วเหรอลูกพ่อ วันนี้เจ้าสองคนก็ดูพอที่จะออกไปศึกษาหาความรู้ เพื่อออกมาปกครองอาณาจักรของเราแล้ว
งั้นเกล้ากระหม่อมขอทูลลาพระเจ้าค่ะ
ศรีสุวรรณได้ไปเรียนวิชากระบี่กระบองส่วนพระอภัยมณีได้ไปเรียนวิชาดนตรี เมื่อเรียนจบแล้วทั้งสองจึงกลับไปที่บ้านเมืองของตน และเมื่อบิดารู้ว่าบุตรทั้งสองตนไปเรียนวิชาที่ตนไม่ปรารถนาก็ต่อว่า
เจ้าทั้งสองไปเรียนวิชาอะไรมา วิชาตั้งเยอะทำไมไม่เรียนวิชารบรับจับศึก ต่างหากล่ะที่ข้าอยากให้เจ้าเรียน ไปเรียนวิชากษัตริย์ก็ไม่ต้องเป็นกษัตริย์ออกไปจากเมืองข้าเดี๋ยวนี้ออกไป
ทั้งสอง จึงเดินออกเดินทางเดินทางจากเมือง โดยยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าจะไปที่ใด เดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งเดินไปพบพราหมณ์สามคนณบริเวณชายทะเลแห่งหนึ่ง
ข้าดีใจที่ได้พบกับพวกท่าน ท่านมีนามว่าอย่างไร
ข้าชื่อศรีสุวรรณส่วนพี่ข้าชื่อพระอภัยมณี
เสียงหล่อมาก
แล้วพวกท่านล่ะ มีนามว่าอย่างไร
ข้ามูรามีวิชาผูกบุญฟางส่วนนี่สานนท์ผู้มีวิชาสามตา มีนิมิตเรียกลมหายใจ และนี่วิเชียร เป็นผู้มีวิชาธนูเป็นเลิศ แต่พวกท่านล่ะเป็นวิชาอะไร
ข้าเชี่ยวชาญการใช้ อาวุธ
ส่วนข้าเชี่ยวชาญวิชาดนตรี
เจ้าคงเก่งการบันเทิงและการละเล่นสินะ ช่างน่าสนใจนะ ข้าอยากจะ สดับรับฟังสักครั้ง
ว่าแล้วสุนทรภู่ ก็เดินไปนั่งที่ริมชายหาดแล้วก็หยิบปี่ขึ้นมาเป่า พราหมณ์ทั้งสามและศรีสุวรรณ ก็ตั้งตารอคอยที่จะฟังเพลงปี่ของท่านสุนทรภู่
พระอภัยมณี รุ่นนี้รูปหล่อมาก
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้ ฝรั่งหมดเลย
แต่แล้วจึงบอกจากไป และกลับคืนวันไม่เป็นดังเก่า และกลับคืนวันที่เป็นของ และเมื่อเพลงจบนะครับศรีสุวรรณพราหมณ์ทั้งสามก็หลับไปทันใดนั้นเอง เสียงปีก็ดังไปถึงหูของนางผีเสื้อนางก็ตามเสียงมา
โอ้โหได้เลย
ตามมาครับนางผีเสื้อนะครับ
เยี่ยมมาก
ตามมา เฮ้ย ศรีสุวรรณศรีสุวรรณตื่นท่านพราหมณ์ตื่น ตื่น
หลายคนว่า หันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะ
อ่า นางยักษ์จึงจับพระอภัยมณี
เออ
เข้าไปที่ถ้ำของนางนะครับถ้ำของพระนางยักษ์นี่สวยงามครับเราใช้งาทำทั้งคืนนะครับ
โอ้ ภาพนี้สวยมากเลยอายักยิ้มหน่อยจ้า
นางยักษ์ก็นั่งเหมือนกันเลย
อาเธอ
ส่วนคนทั้งสี่ที่นอนหลับอยู่เมื่อตื่นขึ้นมาไม่เห็นพระอภัยมณีต่างพากันตามหา
เสด็จพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่พระอภัยมณีอยู่ที่ไหนมีใครเห็นไหม
เห็นไหมคะเห็นพระอภัยมณีไหมคะ
ผมท่านพี่เห็นข้าไหม
ที่ของท่านผมจะเดินเล่นแถวนี้ละมั้งแยกย้ายกันหาเถอะ
ศรีสุวรรณมาทางนี้เร็ว รอยเท้านี้เป็นของ เป็นของนางผีเสื้อสมุทร พี่ชายของเจ้าคือ ผีเสื้อสมุทรจับตัวไป เดี๋ยวข้าลองจับยามดู ตามที่ข้าเห็นพี่ชายของเจ้ายังปลอดภัยอยู่ไปทางนี้เราจะ ช่วยพี่ชายเจ้าได้
โธ่พี่ข้าป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
เมื่อนางยักษ์จับพระอภัยมณีไปที่ถ้ำของตนแล้ว ก็แปลงกายเป็นหญิงรูปงามให้พระอภัยมณี นอนหลับอยู่บนเตียง และเมื่อพระอภัยมณีตื่นขึ้นมาดูว่าเอ๊ะสถานที่นี้อยู่ที่ไหน
แม่นางเจ้าเป็นใคร แล้วที่นี่ที่ไหน
ที่นี่เป็นถ้ำผีเสื้อเพคะ เป็นที่พำนักของหม่อมฉัน
เจ้า เจ้าไม่ใช่คน หรือเจ้าเป็นยักษ์
หม่อมฉันเตรียมผลไม้มาถวายเจ้าพี่เชิญเถอะเพคะ
หิวอยู่พอดีเลย
ช่วยกินด้วยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย ปีหน้าหนูขอเป็นพระอภัยมณีเก่งเด้อ เมื่อพระอภัยมณีกินผลไม้เสร็จแล้วก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว และแล้วเมื่อพระอภัยมณีตื่นขึ้นมาก็พบว่านางยักษ์จ้องจะข่มขืนเสียแล้ว
เจ้าจะทำอะไร
เจ้าพี่เพคะหม่อมฉันรักเจ้าพี่สุดหัวใจเพคะ
เจ้าเป็นยักษ์จะมารักคนเป็นมนุษย์อย่างเราได้อย่างไร
หม่อมฉันก็อยากจะพิสูจน์อยู่เหมือนกัน
และแล้วทั้งสองก็ได้เสียกัน และมีลูกด้วยกันชื่อว่า
ขิงสมุทรขิงสมุทรขิงสมุทรอยู่ตรงไหนเอ่ย
เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้ เราจะพาท่านย้อนไปดูตอนที่ศรีสุวรรณกับพราหมณ์ทั้งสามคนกำลังนั่งเรือตามหาพี่ชายกลางท้องทะเลนั้น เขาก็ล่องเรือมาเรื่อยๆจนกระทั่งไปพบกับบางอย่างเข้า นางเงือกครับ
โธ่ พี่ชายข้าป่านนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
ขณะนั้นเองวิเชียรก็มองไปเห็นคนกำลังจมน้ำอยู่กลางทะเล
ขอเสียงปรบมือ
เฮ้ยคนทะเลน้ำ ใช่คน